โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Iruna กันอีก เช่นเคย เดี๋ยวผมจะ ปิดเสียงเพลงก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เรียกว่าช้อปปิ้งนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปที่ร้านค้าก่อน โอเค มาเลยนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค นี่เลื่อนมาข้างล่าง ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ 3,000 เหรียญนะครับ ก็ ที่ผมคิดว่า จะเอามาจัดการก็คือตอนนี้ผมคิดว่าจะทำเป็นซีรีส์ นักแม่นธนูด้วยนะครับ ก็คืออยากจะ เริ่มเล่นตั้งแต่เลเวล 15 เลยนะครับ เล่นยาวๆไปประมาณนี้ โอเค ผมจะซื้อไว้ช่องหนึ่งก่อนแล้วกัน ทำการซื้อไว้นะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ ไม่น่าจะมีอะไรละ เอาจริง <laughs> มาช้อปปิ้งแค่นี้เหรอ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เพิ่มกระเป๋าบวก5นี่คืออะไรทุกคน เพิ่มกระเป๋า เพิ่มได้สูงสุดไม่เกิน 50 ช่องเหรอ เดี๋ยวผมลองซื้อชิ้นหนึ่งก่อนนะ เพิ่มกระเป๋า 5 ช่อง โอเค ซื้อละ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ลองเข้าไปดูในเกมเลยแล้วกัน เสียงเพลงมันไม่มาวเนี่ย โอเค เฮ้ย อะไรวะ เพิ่มกระเป๋า เพิ่มช่องเก็บไอเทม 5 ช่อง ถ้าเราตัวละคร จะหายไปนะครับ โอเค ลองกดดู โอเค 55 แล้ว เพิ่มได้สูงสุดถึง 100 Jesus Christ โคตรแจ่มครับ เฮ้ย ของดีนี่หว่า แต่มันไม่ค่อยดีถ้าเราลบตัวละครนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไป ร้านค้าทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะซื้อ ขยายช่องเก็บอันนี้ไว้แล้วกันนะครับ ตอนนี้จำนวนเงินโอเค ซื้อไปสัก 30 ก่อนนะครับ โอเค ซื้อไป ชึบ เรียบร้อย แล้วก็ ชาโต้ สัญญาชาโต้ ตอนนี้เงินเหลือ 2,000 เหรียญนะครับ ซื้ออะไรดีเอ่ย ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ส่วนกาชานี่ผม มันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับทุกคน ไหนดูดิ ผมก็อยากได้สัตว์เลี้ยงอยู่นะ ว่าแต่จะได้ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค เงินก็ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไป เข้าไปในเกม โอเค ปุ๊บ ผมได้ไข่โคลอนมาฟรีอยู่นะครับ อยู่ไหนวะ ไข่โคลอน โอเค ชึบ รับเลยนะครับ แล้วก็ไปที่เกาะฮะทุกคน ตอนนี้ในเกาะผมมีของขายด้วยนะครับ เป็นเหล็กเก่าแล้วก็นิดๆหน่อยๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะขายออกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมจัดวาง ปุ๊บ ไข่โคลอน ทำการฟักเลยครับ ของฟรีเราชอบอยู่แล้ว เดี๋ยวผมต้องหาอีกสักตัวมานะ ผมอยากได้โรอานะครับ โคลอนน้อย <laughs> ไม่รู้จะตั้งอะไร โอเค อันนี้แล้วกัน โคลอนละกัน โอเคครับ ใช่ไหมเนี่ย น่าจะตั้งชื่อผิด ต้องขออภัย เดี๋ยวผมให้เป็นลูกไม้เปรี้ยวกินแล้วกัน เอ้า โกรธแล้ว แล้วก็ให้เทรนนะครับ อ่ะ ไปอาบน้ำ โอเค ตอนนี้เราก็มีสัตว์เลี้ยง2ตัวแล้วทุกคน โอ้ย ต้องหาตัวมาเพิ่มนะครับ ผมอยากได้อีกสักตัวว่ะ แต่ว่าการสุ่มก็ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับ ใช้เหรียญเยอะเหมือนกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้มาใช้จ่ายเล่นนะครับ ประจำเดือนแล้วกันนะ <laughs> ก็โอเค เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวๆไม่ต้องกลัวนะครับ เจอกันแน่นอนคลิปยาวๆนะครับ พาวิวพาอะไรนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย มาแค่นี้นะ <laughs> ไปละทุกคน บาย